สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขนสมองสุภาพพ่อบอกก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเสียงพ้นมานะซ้ำเสียงอีหยังพี่น้องพังเด้อ ผู้ แล่นกายหรือว่าใด ผู้ค้าจักจานจักจานมาเลย จะกายหรือว่าใดอาจสิบ่ได้กายเนาะจะพายุเข้าจักมือพี่น้องบอกบอกแม่น้องแทนเนี่ยเด้อว่าพายุเข้าจักมือพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ตกจนมักเฮ็ดตกน้ำผู้นแหละ อ่า เอาเว้ย อือหือ ช่วงนี้ฤดูฝน อ่ะแล้วผัดมือมือนะ คุณลูกชายห้องใส่เม็ดพุ่น โอ้ พายุเข่าจักมือเนาะ ตกสองมือนี่แล้ว พ่อน้องแทนกับบไดเมื่องานศพอันปู่เฒ่าเพิ่นเลยพ่อน้องแทนก็ได้ เพราะว่าเพิ่นลงไปบ้านนั้น ลงไปเบิ่งน้ำไห้น้ำหน้าเนาะฝนตกย่านคันหน้าขาดเพิ่นก็เลยบ่ได้เมื่อ อ้าวย่าโพสีกับผัว แข่งพ้นเมื่อแล้ว อาจสิเป็นมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นหรือว่าพ่อน้องแทนสิอยู่หรือแม่น้องแทนสิเมื่อเนาะแม่น้องแทนก็ยังบ่ฮู้คือกัน เมื่อ อ่า บัดยามดำหน้านะพ้นจากอยู่ไส ขาแต่น้ำ บัดยามนี่ใกล้สิห่อข้าวห่อน้ำบัดพ้นพะตก สองพ่อลูกพากันกินข้าวจะกินกับหยัง แนวกินกับเบิดพอดี ตำบะหุ่งปิ้งปลา แล้วก็ ปิ้งซีดแห้ง ทอดไข่ลูกชายมาทอดไข่โอ้ย สุญญาปลาลุงนะแม่ลูก เบิ่งแน่นะพาเฮือนแม่น้องแทนกะ ตลอดเลย ถ้าพ้นแห้งนะแม่น้องแทนน่ะขี้ง้อโลด เปียก สาดเข้ามาโลด เมืองฟ้ากะ บุ ลูกชายเบิ่งฝนตก เห็นบ่ลูกล่ะ
รถที่เขา รถที่เขาไว้เลย
ฮะ อีหยังนะลูก
รถที่เขาไว้
รถถีบ
เออ รถที่
รถถีบอาหารอยู่ไสอยู่ตารางไม่ไร
สูง สูง
อยู่ไสลูก
อยู่ใน
อยู่ในไส
รถ ใน
อยู่ในเฮือนบ่
เออ
โอ้ เดี๋ยวนี้นะเพิ่นเราเป็นเป็นพี่น้องเอ้ยเวลาไผมาน่ะถามแม่ไผมาแม่ไผมาว่าแม่ไผมาว่าเพิ่นว่า เออแล้วเว้าเก่งเก่ง อันนี้ละความมึนความแสบนะจักแม่นยัง พวกมาแต่สิบเอ็ดก็พอดีมาวิทย์พอดี มาวิทย์พอดีแล้วก็ มาวิทย์พอดีก็พอดีฝนตก ฤดูฝนช่วงนี้เนาะตก ตกใกล้สิห่อข้าวแล้วแหละฝนตกแบบนี้นะ แม่น้องแทนนะมีเรื่องคาใจอยู่พี่น้องเอ้ย มีเรื่องคาใจแต่ว่าบอกบอกบ่ได้พี่น้องเอ้ย เรื่องเรื่องเงินนี่แหละเรื่องเงินนั่นแม่หากเพิ่นฝากมาให้แหละไปเอาแลเขาว่าเลขบัญชีมันบ่มีชื่อแล ยังแต่ว่าแม่เงินกับแม่น้องแทนบ่ทันได้ใช้ดอกเงินที่สองพันนั่นแหละ สองพัน แม่น้องแทนบ่ทันได้ใช้ยังคาใจอยู่พี่น้องเอ้ย แต่จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะเขาว่า บ่มีอัน บ่มีชื่อในบัญชีและเขาก็ให้เรามาแหละเงินก็แต่ว่าให้เรามาที่เราถ่ายคลิปอะไรเนาะ โอ้ย เมื่อวานนี่ตกแห้งกว่านี้อีกแถมหมักเห็บตกพร้อม แม่เอื้อยไปแล้ว ตกคุมื้อคุมื้อหลายก็เปียกเปื้อนพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนบ่ไหวดอกฝนตกคุมื้อคุมื้อแบบนี้นะ เปียกเปื้อน ลมบรรยากาศลมหนาว เมื่อวานนี่ลมแรงอะเลียรอเมื่อวานนี่ฟ้าก็ร้อง มื้อนี้บ่ได้ยินเสียงฟ้าร้องเนาะมื้อนี้ เมื่อวานได้ยินเสียงฟ้าร้องป๊าดฟ้าร้องฟ้าแตก แล้วก็ทั้งลมทั้งหมากเห็บมื้อวานนี่นะ หมากเห็บก็ตก ลมกับไผบัดนี้อาจสิลมกับพ่อ ขึ้นมาแล้ว ลงไปล้างมือ โอ้ย เห็บ เห็ดปวกออกแม่น้องแทนก็บ่ได้กินนำหมู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยลมเด้ อ้าว ลม ลมก็ลมแรงอยู่ทำอันนะเรือนหลังน่ะบ่มีไผนอนเลยเรือนหลังน่ะ มีแต่แม่น้องแทนลงไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ได้เรือนครัวก็หลังคาหลังกะสีก็ขาดมุ่นมีจนเบิด
มึง
เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ตากฝนไปนำ แท้จริงอยู่ในเรือนแหน่หากตากฝนเนาะ แม่น้องแทนว่าถ้ามีบุญวาสนาอยู่ดีมีแรงแม่น้องแทนจั่งสิรื้อเฮ็ดใหม่ ถ้ามีเงินมีคำสร้าง เพราะว่าแม่น้องแทนก็ใหญ่มาแต่เรือนหลังนี้แหละเนาะ แม่น้องแทนเรือนใหญ่มาเรือนญ้อนเรือนหลังนี้แหละ เรือนเรือนหลังนี้เรือนที่แม่น้องแทนนอนนี่ก็พ่อกับแม่เพิ่นสร้างไว้ให้เนาะ สร้างไว้ให้ก็พ่อเพิ่นก็อยู่กับเมียใหม่เพิ่น แม่น้องแทนก็อยู่กับอันนั้น ถ้าแม่เพิ่นก็บ่อยู่ เพิ่นสร้างไว้ให้ได้ส่ำนี้ก็มีบุญวาสนาหลายเติบเลยเนาะพี่น้อง ไคกว่าบ่มีหยังอยู่เลย มาอยู่ผัดมีแต่สามแม่ลูกเนาะ สามพ่อลูก พากันมาอยู่ ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ก็ถ้าคิดไปคิดมาก็บางทีแม่น้องแทนก็นั่งไห้ผู้เดียวพู้นแหละ คิดแบบคิดค้อยคิดเงี่ยงหั้นนะพี่น้อง มันก็ เวลาเห็นรูปแม่บัด นั่งคิดเห็นความมันอยู่กินอยู่นำกันแต่ยังน้อยหั้นนะ บัดพอใหญ่มาผัดแม่ผัดบ่ได้ใช้เหือใช้แรงเรา
ใหญ่ใหญ่นะ
บัดคนอื่นผัดได้ใช้เหือใช้แรง คิด โอ๊ย หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย พ่อก็ อยู่กับเมียหนุ่มเมียใหม่เพิ่นเนาะ อยู่กับแม่หนุ่ม ก็ดีอยู่เพิ่นก็ดี อยากได้หยังแม่น้องแทนก็ไปขอนำเพิ่น เพิ่นก็ให้ กะปอมกะปอมแล่นลงอั่นกกไม้ โอ้ น้ำจนไหลทาง น้ำจนไหลทาง สายฟ้าสายฝน บ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทน ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนแหน่เด้อจ้า